สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube แล้วก็ สวัสดี FC MM Channel ทุกท่านนะครับ วันนี้ก็ พาท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ มา ตามดูนะครับรถอีแตนนะครับ ทีมงาน เขาคอกครับ นะครับขนอ้อยอีกวันหนึ่งครับ วันนี้ มากัน4คันครับ นะครับ ตอนนี้ก็ บางคันก็ใกล้จะเต็มแล้วครับ เดี๋ยวเราจะพาไปดูกันใกล้ๆนะครับ วันนี้ครับพี่ต้นครับ แอบมาคนเดียวครับไม่ตามเลยครับ เดี๋ยวเราไปดูกันใกล้ๆนะครับ ฝั่งนี้มันย้อนแสงครับ อีแตนวินเทจครับ นี่ครับได้ยินว่าฉายาว่าปีศาจครับ อยู่คันแรกเลยครับ ของ พี่น็อตครับคันขาวครับ คนขับรถไถน่าจะเป็นพี่เกมครับ ตอนนี้กำลังทำทางครับ นะครับ คัน3ครับ พี่จุมงครับ วันนี้เราพามาดูอีแตนสายแบกครับอีกวันหนึ่งครับ ครับคันที่4ครับ ของช่างหนุ่มครับ นี่ครับสุดยอดครับคันนี้ มาขนตั้งแต่กี่โมงนี่ช่าง
ฮะ
มาตั้งแต่กี่โมงนี่
ตอนบ่าย
มาบ่ายแล้วนี่ ทำปิ้งมุนกีเลยเนาะ ทำปิ้งมุนกีเลยเนาะ นะครับของพี่จูมงครับใกล้จะเต็มแล้วครับ ของพี่น็อตครับ โอ้นั่นครับ เสียต้นครับ มาดูรถคีบก่อนนะครับ ดูพี่หมื่นครับ เสียต้นครับต้นฟรีสไตล์อินดี้ครับ มาไม่ยอมเรียกเลยครับ แต่ปลาก่อนคนเดียวครับ โอ้สุดยอดครับ อีแตนสายแบกครับ วันนี้ขึ้น4คันครับ เดี๋ยววันนี้จะรอดูว่าคนออกจากไร่นะไม่รู้จะได้ดูหรือเปล่านะครับ กลัวมันค่ำก่อนครับ เดี๋ยวรอดูนะครับว่า จะได้เห็นหรือเปล่านะครับถ้ายังไงเดี๋ยวคลิปถัดไปนะครับเดี๋ยวเราจะถ่ายให้ดูนะครับถ้ายังไม่ค่ำก่อนครับ รถไถพี่เกมครับ รันทำทางให้รถอีแตนครับ ตอนนี้ก็ ของพี่น็อตก็ใกล้จะเต็มเหมือนกันครับนี่ครับสองคันนี้ครับ คัน ของช่างหนุ่มครับคันนี้สุดยอดครับ น่าจะใส่ได้เยอะกว่าพวกครับคันนี้ เมื่อวานได้กี่ตันช่าง เมื่อวานได้กี่ตัน
6 ตัน 2
<laughs>
ตัน 5 ตัน 8 ตัน 8
ปีศาจจอมพลังครับ <laughs> อันนี้ครับ สุดยอดครับ เห็นได้แบบนี้ครับ11 12เหมือนกันครับ ผล อันนี้ ไม่ต่ำกว่า10ครับเห็นได้แบบนี้ครับ เมื่อวานได้กี่ตันพี่น็อต เมื่อวานได้กี่ตัน
5 ตันเอง
ฮะ
5 ตัน
โอ้
เก็บหมอ
<laughs> โอ้ เมื่อวานได้คันละ5ครับเก็บสวนครับเมื่อวานแบกกันไปครับเฉลี่ยไปกัน4คัน
เลิกเต้น
5คัน
นี่เห็นได้นี่นี่เลย บ้านเขียนไว้เท่านี้เลย
<laughs> นะครับ วันนี้ก็พามาดูอีกวันหนึ่งครับดูทีมงานสายแบกครับ เดี๋ยวถ้ายังไงนะครับ ถ้ายังไม่ค่ำก่อนนะครับเดี๋ยวจะรอดูครับว่า ขนออกจาก ไร่นะครับ ถ้ายังไงเดี๋ยวคลิปถัดไปเดี๋ยวถ่ายให้ดูนะครับถ้ายังไม่ค่ำยังไม่มืดนะครับ สำหรับ ท่านใดนะครับอยากได้นะครับหรือว่าชอบเรื่องอีแตนนะครับสนใจอยากปรึกษานะครับ ปรึกษาได้ครับ แอดเฟซไปเลยครับ ชื่อ ธันวาปุยตินะครับภาษาไทยครับ ธันวาครับ ปุยติครับ แล้วก็พิมพ์ไปว่าชื่อน็อตครับนะครับ Facebook ครับแอดไปเลยครับ ปรึกษาได้ครับ ครับของพี่น็อตครับ Facebook ของพี่น็อตครับแล้วก็อีก เฟซหนึ่งก็เป็นของพี่เกมครับธันวาปุยติครับ ครับยังไงก็ถ้า ท่านผู้ชมท่านใดนะครับได้เข้ามาดูคลิปนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดแชร์ให้ช่อง MM Channel ของเราด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณมากครับ